ณ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ต้นกำเนิดเพลงลูกทุ่งสมบัติของชาติอันยิ่งใหญ่ที่มีแต่ความสนุกขอเชิญทุกคนลุกขึ้นมาลำในชุมทางดาวทองรำวงย้อนยุค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการดีที่ท่านรอชมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับ เพลงดีมีคุณภาพนะครับหลากรสหลายลีลานำมาฝาก รายการนี้แฟนๆชื่นชมเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดนักร้องให้โอกาสกับศิลปินรุ่นใหม่ให้โอกาสกับนักร้องรุ่นเก่านะครับคลักเคล้ากันไปและช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงของชุมทางดาวทองตอน รำวงย้อนยุคครับท่าน พบกับทีมงานพิธีกรครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดี
กดสามห้า
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง รำวงย้อนยุค
ครับผม
ดูดิพูดย้อนยุคเด็กเดินหนีเลยอ่ะ
เขาไม่อยากย้อนกับเรา
ไม่อยากอยู่ในช่วงย้อน
ต้องบอกว่ารำวงย้อนยุคหลายคนสงสัยรำวงเนี่ยมันจะย้อนยุคยังไง
ใช่
รำวงไม่ได้ย้อนยุคแต่เราอะย้อนยุคนี้กลับไปถึงยุคอดีตเพื่อเอารำวงกลับมา เช่นเดียวกับว่าแขกรับเชิญที่สอนเด็กๆมาก็คือพี่ออสโฟเอสสอนเด็กๆไปแล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าเด็กๆเหล่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นเลยจะต้องมีตลกก่อน
ตลกอะไร
แม่หนูยังงงอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้หนูต้องประกาศตลกชื่อคณะอะไร
แล้วเขาเปลี่ยนคณะเป็นตลกที่ตลกแล้วตอนนี้
มันเปลี่ยนชื่อคณะเป็นอะไร
ตลกขำแล้วขำ
แล้ว
โอ้ยขำทุกตอน
พี่ประกาศหน่อยที่ว่าขำยังไง
ช่วงเวลาต่อไปนี้ ท่านจะพบกับตลกที่ไปแสดงที่ไหนขำกันอุจจาระพลั่งพลูกันทุกที่ แต่ละฉากแต่ละบทบาทแต่ละลีลาของเขาฮาเหลือเกินครับ โจอี้ เชิญยิ้มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับทีมงาน
มากเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โจอี้เชิญยิ้ม
ผมชอบคุณมากเลยผมชอบแม่
คือประเพณีของประเทศไทยเนี่ยเรามีหลายหลายประเพณี
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์
ครับ
สงกรานต์มีไหมที่บ้านคุณ
บ้านผมมีครับมี
บ้านผมสาดน้ำ
ก็บ้านผมก็สาดน้ำครับ
ประเทศไทยมีลอยกระทง
บ้านผมมีลอยกระทงครับ เคยไปครับ
ขอถามบ้างเว้ย
อ่าเชิญเชิญเชิญ
โจอี้ที่บ้านที่แอฟริกานี้บ้านคุณมียุงไหมครับ
แอฟริกามียุงครับมีครับ
ยุงบ้านคุณนี่บินได้ไหมครับบินบินบินไหม
มันไม่ได้บินครับมันเดินครับ ดูยุงบ้านที่เดินได้คุณเชื่อผมด้วย
ผมขอเล่นด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่จะเล่นอะไรมันไม่เข้ากับเรา
เออมันไม่เข้ากัน
เออมันไม่เข้ากันเนี่ย
นี่เป็นนายกนะครับ
ไปไปไปนู่น
เราก็เล่นกันเข้ากันดีอยู่แล้ว
เออกำลังขำอยู่
กันได้ครับ
มันเอา
ตึมตึมหมด
บ้านผมเนี่ยเรียกตรงเนี้ยเรียกหัวบ้านคุณเรียกอะไร
เรียกกับเข่งไง
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่บ้านผมเรียกอะไร
อากาศ เฮ้ย อากาศ ดูดิ
อะไรนะ
ดีดิ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหัวหน้าหัวหน้าอะไรเนี่ยครับเนี่ย
อย่าอย่ากังวลครับอย่ากังวลมันอย่าเข้ากับเรา อย่าอย่าไปเดี๋ยวฝรั่งงง
ไม่ใช่ จับผมมากผมพูดภาษาบ้านคุณมาก
คุณจะพูดได้อ่ะ
พูดได้ดิยันหลุดดีดิ
เห็นไหมเห็นไหมแค่นี่
ดูดิ ดูดิ
นี่ไม่ใช่ดินดิ
นี่อะไร
ไข่
เออไข่ไข่ ไข่ ไข่ ไอ้อี ไปดีดีมากไปดีดี
เจ๊เล่นดีดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอบะโจอี้
นิดนึง
โอ้ยทำให้คนอยากนะ
ใช่แล้วที่สำคัญคือเวลาที่เราแบบ เออไม่สบายโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยวันที่เราปวดท้องประจำเดือนเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาแพทย์แผนไทยสอนเรื่องการดูแลสำหรับสุภาพสตรีนะฮะต้องขอเรียนเชิญอาจารย์สมพงศ์อาจารย์แสงรุ้งจากโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนครับ
เชิญค่ะ
มาเลยครับครับ อาจารย์สมพงศ์นี่เป็นอาจารย์ที่สอนแพทย์แผนไทยในสายของหัตถการ นะฮะอาจารย์แสงรุ้งก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วัดพระเชตุพนเหมือนกันหรือวัดโพที่เรารู้จักกันดีต้นกำเนิดฤาษีดัดตนวันนี้ปวดประจำเดือน
ปกติเวลาเรามีรอบเดือนนะคะเราจะไม่นวดนะคะเพราะการนวดเนี่ยอาจจะส่งผลให้รอบเดือนเนี่ยหยุดชะงักไปหรือว่ามีมากขึ้นกว่าเดิม
เอาแล้วถ้าปวดเราจะทำยังไงลดอาการปวด
จริงๆลดอาการปวดนะคะถ้าอยากนวดแนะนำนะคะว่าให้นวดก่อนที่จะมีรอบเดือน นวดก่อนมีประมาณสามวันนะคะหรือห้าวันอย่างเงี้ยนวดก่อนได้เพราะปกติเนี่ยผู้หญิงจะทราบอยู่แล้วว่าเอ๊ะอีกสักพักเดี๋ยวเราจะมีเนาะเราไปนวดก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดว่ามาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรามีอาการปวดนะคะวันแรกเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะมีการแนะนำให้ทานของร้อนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อยากจะอยากจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าวันแรกเนี่ยถ้าเราใช้ของร้อนเนี่ยการไหลเวียนเลือดมันอาจจะเยอะเกินไปมันก็จะทำให้เพลียแล้วก็มาเยอะทำให้อาการปวดมากขึ้นวันแรกเนี่ยอาจจะเป็นของเย็นได้อาจจะเป็นของเย็นได้แต่หลังจากนั้นนะคะก็เป็นของร้อนปกตินะคะช่วงระหว่างมีรอบเดือนเนี่ยก็จะไม่ทานอาหารที่มีรสเย็นอย่างเช่นพวกฟักต่างๆนะคะน้ำเนี่ยก็แนะนำให้ทานน้ำอุณหภูมิปกติ
แล้วถ้าทานของเย็นคล้ายๆเลือดมันจับก้อน
ใช่ค่ะ
นี่ผมเป็นอยู่นะฮะลักษณะแบบนี้ เฮ้ย
จะเป็นสำหรับผู้หญิง
ถ้าพี่นกเป็นประจำเดือนละยุ่งเลย
เออยุ่งเลย
ค่ะทีนี้นะคะเวลาผู้หญิงมีรอบเดือนก็จะมีอาการปวดหลังปวดบั้นเอวนะคะ
ประกอบมาด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็จะใช้
นี่มีส่วนไหมครับงุดงิด
มีส่วนค่ะมีส่วน
ฟาดงาได้เลยเหรอ
อ๋อแฟนบะเป็นใช่ไหม
ใช่ไหม
อ๋ออันนั้นไม่ใช่เรียกรอบเดือน
ทำไมฮะ
เขาเรียกว่าเลือดจะไปลมจะมา
หงุดหงิดเนี่ยนะ
เออมันจะหมดแล้วไงมันจะหมดแล้ว
อะไรก็ได้
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สี่สิบกว่าจะห้าสิบแล้วพี่
โอ้
จะทิ้งก็ไม่ได้ด้วย
ทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนแม่ผม
แล้ววิธีแก้ล่ะคะอาจารย์
วิธีนะคะเราก็จะมีการออกกำลังกายนะคะด้วยฤาษีดัดตนในการบรรเทาอาการปวดเอวนะคะ
หรือการนวดด้วยตัวเองอาจารย์สมพงษ์เรียนเชิญครับ สมมุติว่าอาจารย์สมพงษ์ปวดประจำเดือนอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็วิธีนะครับเราก็จะเริ่มโดยการก้าวก้าวเท้าข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
เหมือนกับท่าเขาเรียกว่าดัดตนแก้ไหล่และขาอย่างนี้เราเปิดส้นเท้าเราค่อยๆย่อตัวงี้ครับ
คล้ายท่าโขน
ครับ
ใช่ไหม
มันต้อง
แล้วอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าแก้เกียรติก็คือเป็นท่าง่ายๆคือคือดัดเนี่ยครับประสานมืออย่างนี้มันท่าบิดขี้เกียจเลยครับแล้วก็ค่อยๆบิดบิดซ้ายบิดขวาอย่างเงี้ย
บิดให้สุดนะครับ
บิดให้สุด
อย่ามองงอมือ
ครับ
วนกลับ
ตรงไป
หน้าตรง
แต่หน้าไปทางตรงนะฮะ
ครับผม
เออหน้าไม่ไปตามมือ
แล้วก็ตั้งแขนนี่ครับตั้งแขน
ขึ้นบน
แล้วก็อาจจะ
บิดซ้ายและขวา
ครับ
อันนี้นอกจากแก้ปวดประจำเดือนแล้วเนี่ย
แก้อาการปวดไหล่ได้ด้วย
ปวดไหล่ด้วยนะ
ครับแล้วนะครับอันนี้คือเราที่เราปวดหลังอยู่เราค่อยค่อยๆยืดโดยการมือวาง
พื้นไหม
ไม่ถึง
เฮ้ยหนูช่วยหนูช่วยอยู่เฉย
ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
เอาโอเคโอเค
โอ้ยเสียววูบเลย
เล่นอะไรไม่รู้ไงเออถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปพวกเราจะอยู่ได้ยังไงกันวะ
นี่ ไม่ใช่ยังเบิกตังค์ไม่ได้ เอาละฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สมพงษ์
ครับ
และขอบคุณไปยังอาจารย์เสรัตน์ตั้งตรงจิตจากโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดและก็เป็นแหล่งรวมความรู้ในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยและก็ฤาษีดัดตนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของหัตถการการนวดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะผมเคยไปศึกษาแล้วก็รู้ว่าถ้าเราอยากจะนวดเป็นนวดให้พ่อแม่บุปการี ไปเรียนแค่สิบวันก็พอ สิบวันก็พอแต่ถ้าเราอยากเรียนแล้วไปเปิดร้านเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่วันหรือหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ติดต่อได้ที่โรงเรียนนะฮะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ศิลปินรับเชิญของผมเนี่ย
ครับผม
ขอแบบหน้าวงอมตะผมจะย้อนยุคให้ท่านได้ไปพบกับบทเพลงเมื่อห้าสิบปีก่อน
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะขอนำท่านไปพบกับประวัติศาสตร์ของศิลปินอีกผู้หนึ่งครับ รูปร่างแปลกๆหน้าแปลกๆแหวกตลาดไม่เหมือนใคร แต่ความสามารถของเขาเหลือล้นจริงๆครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพพูดถึงพระเครื่องหลายคนคิดถึงผู้ชายคนนี้ พูดถึงไผ่ร้อยกอหลายคนคิดถึงเขาคนนี้เช่นเดียวกัน พายัพคำพันธ์และตามด้วยศิลปินที่แฟนๆประทับใจกันทั่วประเทศ อาจารย์ไข่มาลีโฮน่าทั้งสองท่านเชิญเลยครับ
สังคมเมินชังฉันแล้วหรือนี่ ยิ่งจนยิ่งจันสิ้นดีดูโลกนี้ไม่มีแน่นอน หิวโหยเอาน้ำลูบท้องไปก่อน ค่ำลงตรงไหนพักนอนสัญจรมาจากแดนไกล
ทุกคนเมินชังเมื่อพบฉันเข้า ไม่อยากเข้าใกล้ตัวเรา ดูเถิดเขาชิงชังเพียงใด ฟ้าเว้ยเคยรู้ข้าบ้างหรือไม่ สั่งข้าเอาไว้ทำไม ดูไปรกโลกรำคาญ
เกมชีวิตลิขิตบัญชา มนุษย์ในโลกเกิดมา เวียนว่ายวัฏฏะสงสาร บางมีบางจน บางรวยมหาศาลแต่ข้าเกิดมาสามานไม่เคยพบผ่านความชื่นชม
สังคมเมินชังดังฉันคนบาป ถูกสาปเกิดมามีกรรม ทุกสิ่งซ้ำช้ำใจระทม สมสารด้านไปจำใจเหลือคม สิ้นแรงวันไหนสิ้นตรม ก้มหน้าไปก่อนเธอนะเรา เกมชีวิตลิขิตบัญชา มนุษย์ในโลกเกิดมา เวียนว่ายวัฏฏะสงสาร บางมีบางโจร บางรวยมหาศาล แต่ข้าเกิดมาสามัญไม่เคยพบผ่านความชื่นชม
สังคมเมินชังดังฉันคนบาปถูกสาปเกิดมามีกรรมทุกสิ่งซ้ำช้ำใจ ระทม สมสารด้านไปจำใจเหลือคม สิ้นแรงวันไหนสิ้นลม ก้มหน้าไปก่อนเถิดเรา
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่พยับคำพันธ์และคุณไข่มาริโฮน่าครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ฟังเพลงนี้มาประมาณห้าสิบปี
โอ้ยหนูเพิ่งฟังครั้งแรก
นี่คือต้นตระกูลของเพลงเพื่อชีวิต
ครับถูกต้องครับในยุคนั้นสมัยนั้นจะไม่มีการแบ่งแยกว่าลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับครูคำรณนะครับ ครูเป็นคนคนเดียวที่สามารถนำบทเพลง เสียดสีสังคมเสียดสีการเมืองในยุคนั้นสมัยนั้นเมื่อราวประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสาม ห้าร้อยสอง จนถึงปัจจุบันนี้มีผู้สืบทอดที่เป็นเพลงเพื่อชีวิต จากคุณหงาคาราวานคุณแอดคาราบาวสีเผือกคนด่านเกวียนน้องไข่มริโอนา ได้นำบทเพลงเพื่อชีวิตมาร้อง ลูกทุ่งกับเพื่อชีวิตไม่แตกต่างจากการตะลากเงาจริงๆมาจากลูกทุ่งแล้วมาจากเพื่อชีวิตปัจจุบันนี้ลูกทุ่งเพื่อชีวิตคงอยู่กับคู่คนไทยเราตลอดไปครับ
นี่คือ เรียกว่าเวลาที่เราย้อนรำลึกนึกถึงเราไม่เคยนึกเลยว่าเพลงเอ๊ะมาได้ยังไงไปแล้วเนื้อเพลงเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อเพลงในสมัยที่ครูคำรณเนี่ยเป็นการแต่งเพลงแบบคำพูดเหมือนคำพูดเลยนะ จริงๆมีเพลงที่ด่าตรงๆ
อย่างครูก็ร้องมึงมาแล้วจริงผีป่าได้สิงให้มึงเลวสาม นี่ครับเป็นบทเพลงในยุคนั้นสมัยนั้นปัจจุบันสังคมมันเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามสภาพวุฒิภาวะของสังคมนะฮะผมได้คุยกับน้องไข่จะนำบทเพลงของครูคำรณมาให้น้องไข่ได้ถ่ายทอดในความรู้สึกจริงๆลากเหง้าคุณไข่มาจากลูกทุ่งจริงๆก็ชอบร้องเพลงลูกทุ่งมากคนที่ร้องลูกทุ่งได้ดีคือคุณแอดคาราบาวกับคุณไข่มริวนา ดีจริงๆครับพี่น้องครับ
นี่คือการยืนยันจากพี่พยับเลยซึ่งพี่พยับก็เป็นคนที่แต่งเพลงลูกทุ่งมาตลอดพี่ไข่ยังไงถึงได้มาเจอกับพี่พยับในการดำเนินงานชิ้นนี้ขึ้นมา
ผมเองได้ฟังอัลบั้มรอยคำลนก่อนเก้าเพลงก็คือเสียงของพี่แอดคาราบาวแต่มีเสียงหนึ่งคือหลุดออกมาผมบอกใครอะ ทำไมเสียงแปลกนะมีแก้วเสียงที่แบบหลุดแล้วฉีกออกมาเลยอ๋อท้ายสุดแล้วก็คือพี่พยับคำพันธ์ แล้วก็ต่อมาถึงได้รู้ว่าเกือบสี่ร้อยเพลงที่ประพันธ์แล้วก็ให้ผู้คนได้รู้จักทั้งหลวงพ่อคูณอย่างที่เรียนไปให้ทราบสุดยอดครับสุดยอดที่สุดเลยครับ
มาวันนี้สองท่านจะร่วมมือกัน
ครับผม
นะครับ
ทำอะไรฮะ
การสืบสานตำนานเพลง
ครับคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับนะฮะเราเชื่อกันจะลงอนุรักษ์ความเป็นลูกทุ่งเอาไว้ ให้สืบทอดอยู่คู่คนไทยเราตราบนานเท่านานตราบใดสาบไอดินกินฝนยังคละเคล้าอยู่ในแผ่นดินนี้ลูกทุ่งจะไม่สูญหายไปจากแผ่นดินครับพี่น้องครับ
ปัจจุบันนี้ค่ายของพี่พยับ
ไผ่
ร้อยกอได้บริจาคให้ลิขสิทธิ์กับนักร้องทั่วประเทศร้องสดฟรี
ครับ
นำมาประกวดในรายการของผมฟรีด้วย
ครับ
พี่พยับให้มานะสี่ร้อยกว่าเพลงเนี่ยให้หมดเลย
ให้หมดเลย
เพราะว่ากลัวว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่กล้าร้องเพลงลูกทุ่งเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์พี่พยับคำพันธ์
ของไผ่ร้อยกอครับทุกเพลงครับ มอบกับชุมทางดาวทองครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ผมก็ส่งต่อไปให้เด็กๆอยู่บ้านไม่ต้องกลัวว่าจะร้องเพลงลูกทุ่งแล้วไปประกวดที่ไหนไม่ได้
ครับ
ร้องไปเถอะครับแล้วมาที่นี่เปิดกว้างที่สำคัญวันนี้เรามีศิลปินจากค่ายไผ่ร้อยกอมด้วยโชว์ตัวกันหน่อยดีไหม
ได้ครับ
ไหนๆมาแล้ว
ได้ครับ
น้องน็อตแชมป์ชุมทางคาราบาว อันนี้มาจากรายการของเราแล้วไปต่อเป็นลูกศิษย์ไผ่ร้อยกอ
ครับ
ครับ
ผอม
แล้วก็
เพียวลงไปเยอะนะ
น้องฟ้า
ฟ้าขวัญนคร
ฟ้าขวัญนคร
มาเลยลูก
ดูเผินๆผมมีความรู้สึกนึกว่าเป็นเลขาของนักธุรกิจพันล้าน
ครับผม
ดูสิครับจริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่นี้
ครับจริงๆหลายคนในไผ่ร้อยกอแจ็คธนพลบูมชยาภาเสกเป็นลุงสว่างเติ้ลอาคมน้องชวานน้องใบเฟิร์นฟ้าฟานครน็อตไผ่แล้วก็แปดท่านเดียวกันครับแปดคนในกันในค่าย
ที่แนะนำเลยว่าไผ่ร้อยกอติดตามผลงานและศิลปินของกลุ่มไผ่ร้อยกอได้เนี่ยนะฮะติดต่อผ่านรายการเราก็ได้แล้วก็ติดต่อไปที่ Facebook Fanpage ติดต่อน้องฟ้ายังไงฮะ
ค่ะก็สามารถรับชมนะคะเข้าไปกด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นนะคะแล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นด้วยค่ะก็ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
แล้วน้องน็อตล่ะครับ
เข้าไปดูผลงานของพวกเรานะครับมี ผลงานของศิลปินครบทุกคนเลยนะฮะในไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นนะฮะแฟนเพจนะครับแล้วก็ YouTube ไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นครับผม
เขามีกลุ่มศิลปินไปเป็นงานมีวงครบเลย
ครบเลย
ไปครบทั้งวงเลยถูกไหม
ครับ
อ่ารับงานเป็นวงก็รับใช่ไหม
ครับเป็นวงมีครับมีทั้งเครื่องเสียงมีทั้งแดนมีทุกอย่างครบเลยครับทั้งเวทีเวทีมีครบครับ
อนาคตมารีโฮน่าแล้วมีศิลปินใหม่ร้อยกอ เออตามกันไปได้นะตามไปได้นะ
พูดครับ
เอาละวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะพี่ไข่มารีโฮน่าแล้วก็พี่เพียวคำพันธ์นะ
ขอบคุณครับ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 
เร็วๆนี้จะมีอะไรเคลื่อนไหวเราจะมาประชาสัมพันธ์ให้
ใช่
และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดรำวงย้อนยุคลำลึกนึกถึงก่อนจะมาเป็นลูกทุ่ง
ค่ะ
หากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งล้านบาท
ถ้ากระดูกหักบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งแสนบาท
ครับผมและผู้ชนะของซีซั่นนี้ครับจะได้ไปลุ้นเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าสูงสุดถึง
หนึ่งล้านบาท
จากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผม
ต้องขอบคุณศิลปินทุกท่านนะฮะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดกันต่อเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้าสู่การประกวดรอบรองชนะเลิศแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปพบกับกลุ่มที่หนึ่งเลยค่ะ
จากการออดิชั่นที่ Imperial World สำโรงและวัดประสิทธิเวชทำให้เราได้ผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมดมา สามสิบหก คน และหนึ่งเดียวที่จะเป็นสุดยอดนักร้องรำวงย้อนยุค พร้อมรับซิงเกิลเพลงถ้วยรางวัลและการโปรโมทพร้อมลุ้นแจ็คพอตทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
เข้าสู่การประกวดรอบรองชนะเลิศกลุ่มที่หนึ่งนะฮะรองชนะเลิศก็มีทั้งหมดเก้าคน
ใช่แล้ว
แบ่งเป็นกลุ่มที่หนึ่ง สามคนกลุ่มที่สอง สามคนกลุ่มที่สาม สามคน
ค่ะ
แล้วเราก็อย่างนี้วันละกลุ่มเราจะได้รู้กันนะฮะว่าใครได้คะแนนกันไปเท่าไหร่และรอบนี้สนับสนุนลิขสิทธิ์โดยบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดครับ
บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดค่ะ
และลิขสิทธิ์ของคุณสลักจิตดวงจันทร์คุณสุดยอดบุญทูปและก็ค่ายไผ่ร้อยกอของคุณพิยับคำคันครับ
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกับคนแรกเลยดีกว่านะคะหลังจากที่เขาเก็บตัวฝึกซ้อมกันมาแล้วมาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงในวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
คนแรกสนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะสำหรับเด็กหญิงนลินทิพย์ค่ะ
น้องวิปครีม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องมีการ์ดด้วยนะครับ
อ้าวนักร้องไงนักร้องเข้ามาปุ๊บแฟนคลับดึงแขนถึงแขนเราต้องดูแลอย่างดีครับ
ต้องดูแลอย่างดีอันนี้ถ้าทางไม่ค่อยถึงแล้วครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าน้องเขาแข็งแรงพอครับ
คิดว่าถึงไม่ไหวครับผม
วิปครีมครับตอนคราวที่แล้วจำได้ไหมคณะกรรมการนี่แนะนำอย่างไรบ้าง
กลับไปฝึกซ้อมค่ะเรื่องจังหวะนิดนึงนะคะแล้วก็คำที่ออกออกมานะคะให้มันชัดอีกนิดนึงค่ะ
นิดนึงใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณ จะเลือกใครเป็นลูกคู่
พี่ปุ๋ยค่ะ
การประกวดรำวงย้อนยุคหรือการเล่นรำวงย้อนยุคหรือเชียร์รำวงสิ่งหนึ่งที่เขาเน้นเป็นพิเศษนั่นคือการเลือกจังหวะครับ คุณจะเลือกจังหวะอะไรครับ
ชาชาชาค่ะ
ในเพลง
ท้ารักค่ะ
เชิญเลย
วิปครีมนวรินทิพย์อายุ สิบห้า อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดวันนี้ใส่ไม่ยั้งกับเพลงท้ารัก
สวัสดีค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าน้องวิป
สวัสดีค่ะ จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซวว่าจะว่าน่าลุ้นจริงหรือคะท่านคุณกลัวคุณจะครั้งอีกอยากลองก็บอกเลย เปิดเผยสิแน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว ตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า ซื้อปืนไว้ ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ เจอเราเป็นต้องแซวว่าจะว่าน่าลุ้นจริงหรือคะท่านคุณว่าคุณจะครั้งอีกอยากลองก็บอกเลย เปิดเผยสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
แล้วเอาแล้ว ดูดิเป่าหมดแล้ว
รอบรองชนะเลิศดูแล้วเป็นไงดูแล้วเป็นไง
ฝากไว้หน่อย ถ้าสมมติว่าน้องเข้ารอบต่อไปอยากให้เพิ่มพลังเสียงให้ให้สู้กับดนตรีได้กว่าใช่อีกนิดนึงใช่
พลังเสียง
แต่คณะกรรมการที่ให้คะแนนจริงอยู่ด้านหน้ากับเรา
ครับผม
ศิลปินแห่งชาติคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครับ
หนูร้องมันขาดอารมณ์เพลงไปนิดหนึ่ง นะแต่ว่าจังหวะจากคนโอเค ชัดเจนโอเค เอาละโดยรวมขอให้
โชคดี ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องวิปครีมมีแกว่งอยู่ท่อนที่สองนะคะนิดหน่อยเจอแล้วมันต้องแซวก็แกว่งก็ด้ารุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีร้องแกว่งอาจจะเป็นเพราะว่ายังยัง control เสียงแบบมันเต้นด้วยอะไรด้วยนะแล้วก็มีบางช่วงที่เสียงออกไม่ค่อยเต็มมีเหนื่อยออกมาแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอีกแหละเอาใจช่วยละกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณมนต์สิทธิ์ครับไม่ต้องให้หวยครับ
ครับยังครับยังผมว่าน้องเขาเป็นคนที่น่ารักดีเสียงก็ดีด้วยนะครับเวลาเต้นเวลาอะไรก็เวลาเล่นสนุกมากเลยนะครับแต่ จะเหนื่อยนะน้องต้องควบคุมอารมณ์เหนื่อยเสียงมันอยากอยากเหนื่อยอยากตกนิดหน่อยนะเสียงดีแล้วก็รู้สึกผมมองเลขประจำตัวของน้องน่ะน่าจะเป็นเออมีเลขประจำตัวด้วย น่าจะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสองเนี่ยเออเลขสองดีกว่า เลขสอง
น่าจะเป็นเลขสองมีเลขในประจำตัว
ไม่ใช่หวย
ก็ต้องหาช่องนิดนึงเลยครับ
เออ พี่สามารถครับ
ปกติต้นทุนดีอยู่แล้วแต่วันนี้ดูเหมือนกังวลกังวลไม่ออกไม่เต็มนะครับวันนี้แต่โดยรวมแล้วมีอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำกันเลยรอบนี้หลายคนกังวล
ครับผม
ไปเรียนมาไปศึกษามายิ่งกังวล
อาจจะตื่นเต้น
อย่าต้องไปคิดทำตามทั้งหมดเอาตามที่คุณทำได้ให้ดีที่สุดนะ
ให้เป็นตัวเอง
รู้สึกอย่างไรบ้างในรอบนี้
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเราก็มาถึงรอบนี้แล้วก็เจอเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็เก่งเก่งบางคนก็เก่งมากกว่าเราค่ะแต่ว่าวันนี้ก็วิปครีมก็ทำออกมาได้เต็มที่ของวิปครีมแล้วค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้วิปครีมด้วยนะคะ
ติดต่อน้องได้ยังไงครับ
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะครูอ้วนบ้านสอนร้องเพลงจันทบุรีค่ะหรือว่าติดต่อทางหมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เก้า แปด แปด สาม เก้า ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องวิปครีมนะครับ
เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไป
ครับผม
คนต่อไปใครฮะ
คนต่อไปนะคะไปพบกับคุณออสวีรพัฒน์ค่ะ
เชิญเลยครับผม
สนับสนุนโดยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซอสปรุงรสฉลากเหลืองซอสปรุงรสฉลากเขียวแล้วก็น้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองค่ะ
คนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม
ออสวีรพัฒน์อายุ สามสิบเก้า หนุ่มหน้ามนคนนครปฐมพร้อมถล่มให้ราบคาบอดใจรออีกสักนิดช่วงหน้า